วันนี้นะคะ บ้านใกล้เรียงเคียงนะคะ ก็บ่าวต้นจะกลับสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
ก็ พี่น้ำเพชร
พี่เพชรเฉยๆ
พี่เพชร
พี่เพชรมาสวัสดีพี่ต้น
ไอสตอรี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะเพชรรัตน์
อ้าว
เพชรรัตน์
ค่ะ
อ้าว
เปลี่ยนชื่อแล้ว
โอ้วันนั้นเราก็ว่าเพชรสตอรี่อยู่ นะคะ พี่เพชรชลัดนะคะ ก็ อวยพรให้น้องต้นนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับ สุรินทร์นะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ ก็มีการอบกอดกันเล็กน้อยนะคะ
ด้วยความเคารพพี่ต้นค่ะเบาต้นที่สอนให้พี่เพชรได้ทำคลิปนะคะ
เออ นะคะ โอเคสุดยอด
นี่คืออีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้ช่วยสอนพี่เพชรให้ทำยูทูบเบอร์เป็นค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ก็ฝากถึง FC ด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าพี่ต้นคนนี้ได้ช่วยสอนช่วยแนะนำ
ค่ะ
ให้พี่เพชรทำคลิปได้
ค่ะ
ก็ขอบพระคุณพี่ต้นนะคะ
บ่าวต้นสตอรี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะ
พี่เพชรก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจ
ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ
มาครับพี่เพชรมา
พูดซะตกใจเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สาวดาสัตหีบนะคะ ก็อวยพรให้น้องต้นนะคะ
ครับ
ขับรถปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับนะคะก็โชคดีนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ดาสาวดา
ค่ะ
กลับไปชาร์จแบตก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูแลบ้านให้
ค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงแค่นี้นะคะ เรามาอัปเดตนะคะ หมู่บ้านใกล้เรียงเคียงกันนะคะ ทักทายกันยามเช้า โอเค เดินทางปลอดภัยเด้อนะคะ
ชาร์จแบตก่อน
จ้า โอเค ขออนุญาตลงแค่นี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวดา Channel สาวดา Channel นะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะคะ
ได้จำง่าย
สาวดา Channel Channel นะคะ สาวดา Channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ